สวัสดีครับอ่า พาชมบรรยากาศนะครับยามแลงๆ กับน้ำท่วม อีกจุดหนึ่งนะครับ บ้านน้องแค่หน่อยพี่น้อง น้ำท่วม ฟ้าก็สวยงามเสมอนะครับ หญ้าก็เขียว ทั้งพูนมีน้ำนะครับ ฟ้าสวยงามเสมอพี่น้อง ท้องฟ้ามืดครึ้มอีกแล้วมื้อแลงจับกบพี่น้อง นะครับนะ นี่ก็น้ำพี่น้อง <coughs> มองนี่ก็ หญ้าทั้งน้ำผม ผมผู้ปั่นกันแท้ก็ปั่นไปปั่นไป ผู้กักน้ำก็กักไปกักไป พี่น้อง มองแหงก็กำลังแหงพี่น้องตกมาอีกบ่แหงอีกคือเก่านะครับ จังประเทศไทยปีนี้ พาชนร